ความเดิมตอนที่แล้ว อาชาได้เดินทางมาหาพญามดตามที่ต้นไม้วิเศษบอก เขาเดินทางมาถึงทุ่งมด เขามองเห็นรังมดขนาดใหญ่ สร้างขึ้นจากดินและใบไม้ ดูราวกับปราสาทดินเล็กๆ อาชารู้สึกหวาดหวั่นเล็กน้อย แต่เขาก็ตั้งใจที่จะหาพญามด อาชาตัดสินใจเดินเข้าไปในรังมด เขาค่อยๆเดินผ่านทางเดินแคบๆ มดเดินกันขวักไขว่ แล้วมีบางตัวที่ตัวใหญ่และดุร้าย ราวกับนักรบตัวจิ๋วอาชาเจอห้องโถงขนาดใหญ่ ในห้องโถงมีมดตัวใหญ่มาก ตัวสีน้ำตาลเข้ม ราวกับนักรบผู้ทรงเกียรติ
เอ เด็กคนนี้เป็นใคร เจ้ามาทำอะไรในอาณาจักรของข้า
อาชาตกใจ เขายืนแน่นิ่ง
สวัสดีครับ ผมชื่ออาชา ผมมาขอความช่วยเหลือจากท่านพญามดครับ
ข้าคือพญามด เจ้ามีเรื่องอะไรให้ข้าช่วย
อาชารู้สึกโล่งใจ เขานึกว่าพญามดดุร้าย
ผมมาตามหาสมบัติของโจรสลัด ต้นไม้วิเศษบอกทางมาครับ
อ๋อ ต้นไม้วิเศษบอกทางเจ้ามาสินะ เพื่อจะพิสูจน์ว่าเจ้าพร้อม ข้ามีคำถามเกี่ยวกับพวกเรา ที่จะให้เจ้าลองตอบดู
อาชารู้สึกสนใจทันทีที่ได้ยินคำถามเกี่ยวกับมด เขาพร้อมที่จะเรียนรู้และพิสูจน์ตัวเอง
คำถามของข้าคือ ในการทำงานของมดในอาณาจักร สิ่งที่พวกเราทำเพื่อแบ่งเบาภาระของกันและกันคืออะไร
อืม อืม
อาชาคิดถึงสิ่งที่เขาเคยได้ยินเกี่ยวกับมด
อืม
เขารู้ว่ามดมักจะทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพ
อืม มดทำงานเป็นทีมครับ แต่ละตัวมีหน้าที่เฉพาะเจาะจง เช่น รวบรวมอาหาร ดูแลรัง หรือปกป้องอาณาจักรครับ
พญามดพยักหน้าด้วยความพอใจ
ถูกต้องแล้ว ความสามัคคีและการช่วยเหลือกัน คือหัวใจสำคัญของพวกเรา เจ้ายอดเยี่ยมมาก เจ้าผ่านการทดสอบเกี่ยวกับมด และตอนนี้พร้อมที่จะออกเดินทางต่อไป ข้าจะบอกทางไปยังดอกไม้วิเศษให้กับเจ้า
อาชารู้สึกดีใจที่สามารถตอบได้ถูกต้อง
เจ้าต้องไปหาดอกไม้วิเศษ จงเดินออกไปทางทิศเหนือ ดอกไม้วิเศษนั้นอยู่ใกล้กับน้ำตก
เอ๊ะ แล้วดอกไม้วิเศษนั้นจะช่วยอะไรผมครับ
ดอกไม้วิเศษนั้นเป็นสิ่งที่ผีเสื้อนำทางชอบ ให้ดอกไม้วิเศษกับผีเสื้อนำทาง ผีเสื้อจะพาเจ้าไปหาสมบัติเอง
เย้ ขอบคุณมากๆเลยครับท่านพญามด เย้
อาชารู้สึกตื่นเต้น
วู้
เขารีบวิ่งออกจากรังมด
เย้
เพื่อไปหาดอกไม้วิเศษ
เย้ เย้เย้เย้ เย้ โอ้โห
อาชามาถึงน้ำตก เขามองไปรอบๆ แต่ไม่เห็นดอกไม้วิเศษ เขาเดินไปรอบๆน้ำตกและมองหาดอกไม้วิเศษแต่ไม่พบ เขาคิดว่าพญามดอาจจะหลอกเขา หรือดอกไม้วิเศษนั้นอาจจะซ่อนอยู่ เรื่องราวของอาชาและการตามหาสมบัติของโจรสลัดยังคงดำเนินต่อไป ความลับของป่าวิเศษรอคอยให้เขาค้นหา
กดติดตามและกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ